ขาม ทำไมเอาไปกินในนั้นล่ะลูก ฮะ กินแตงกวาค่ะ อืม เรากินแล้วเอาออกมาด้วยนะ อย่าเอาเศษไปทิ้งไว้ในนั้นนะ เดี๋ยวนอนเหนียวอีก รู้ป่ะ อืม อืม มา เอาเอาเอาตกใจ <laughs> กินเลยกินเลยกินเลยแม่ถ่ายเฉยๆอืม วันนี้คนสวยกินแตงกวาค่ะ อืมโอ้ถือสองมือด้วย อืม อร่อยไหม อร่อยอร่อย หมดแล้วมาเอาอันใหม่มาลูกมาเนี่ย เร็ว นี่มา อืม เนี่ยเอาอันใหม่อ่ะอืม อืม ลงมา อืม คนสวยกินแตงกวา เดี๋ยวแม่ไปซื้อข้าวโพดเถื่อเนาะวันเนี้ยข้าวโพดหรือกล้วยดี หรือมะละกอดี ผลไม้หมดแหละ อืม กินเม็ดก่อน อืม ฟันก็ไม่มีแทะโอ้ยเอ็นดูดูดูแทะเม็ดแตงกวายังไม่เข้าเลย อืม แทะได้ไหม เดี๋ยวเอา เราเอาพุงไปวางในถ้วย อืม นี่ฟันไม่มีหรอก อืม มีไหมฟันอะ กัดได้อยู่เนาะ น่าจะเหลือตอตออะไรเงี้ยเหลือฟันบนเอา อืม ก็ยังแบบไม่ค่อยปั่นอะไรให้อยากให้แบบว่าใช้ฟันจนถึงที่สุดก่อน ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆจะปั่นให้ เออยังกัดได้อยู่ นะ อืม หมดยังเอาใหม่มา เร็ว มาเร็วคนสวยเร็ว คนสวยไม่มีฟันแล้วเป็นคุณยายแล้วน่ะ โอ้ เอาอันใหม่ได้แล้วมาเร็วเร็วหมดแล้วมาเอาอันใหม่มา มา เร็ว อืม เอากินเข้าไป อืมเลียไป พุงก็ย้อยมะขามเอ้ย เอาพยายามเข้าลูกสู้ๆอืม อิ่มยัง อิ่มแล้วไปปั่นไป อิ่มแล้วไปปั่นให้ดูสักรอบหนึ่ง เออสั่งก็ได้ปั่นปั่นปั่น เอา เดี๋ยวซื้อผลไม้ให้ใหม่